I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แฟนหงส์เตรียมเฮพ่อของแม็กอลิสเตอร์เตรียมเดินทางมาอังกฤษเพื่อปิดดีลให้กับลูกชายของเขาในสัปดาห์หน้า อัปเดตรายงานล่าสุดนะครับในดีลการย้ายทีมของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แบบสดๆร้อนๆเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเมื่อมีรายงานข่าวที่น่าสนใจออกมาว่าคาร์ลอสแม็กอลิสเตอร์ซึ่งเป็นคุณพ่อของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และรับบทเป็นเอเย่นต์ส่วนตัวให้กับลูกชายของเขานั้นกำลังเตรียมที่จะเดินทางมาที่ประเทศอังกฤษในสัปดาห์หน้าเพื่อปิดดีลในการย้ายทีมลูกชายของเขาสู่ลิเวอร์พูลให้เสร็จสิ้นดังนั้นจึงเชื่อได้ว่ากระบวนการการย้ายทีมของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์น่าจะเสร็จสิ้นภายในสัปดาห์หน้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับถือเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของลิเวอร์พูลโดยตลอดนะฮะและที่ผ่านมาสายข่าวหลายสำนักก็รายงานเป็นเสียงเดียวกันตรงกันว่าลิเวอร์พูลได้ปิดดีลการย้ายทีมของแม็กอลิสเตอร์เสร็จสิ้นลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าทางสโมสรไบรตันนั้นได้ขอร้องว่าไม่ให้มีการปล่อยข่าวในเรื่องนี้อย่างเป็นทางการออกไปสู่สาธารณะนั่นเพราะทีมของพวกเขานั้นต้องการให้ตัวนักเตะมีสมาธิกับเกมที่อยู่ตรงหน้ามากกว่านะครับจากนั้นค่อยมีการประกาศเปิดตัวในฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงซึ่งเรื่องดังกล่าวนี้เองทำให้สอดคล้องกับข่าวที่เกิดขึ้นในวันนี้แบบลงล็อกพอดิบพอดีโดยตามรายงานข่าวล่าสุดนะครับจากเซซ่าลุยส์โมโรนักข่าวชื่อดังของทางช่อง ที วาย ซี Sport ก็ได้ออกมาให้ข่าวที่น่าสนใจอีกครั้งว่าในช่วงสัปดาห์หน้านั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เพราะมีคำยืนยันแน่ชัดแล้วว่าการย้ายทีมของเขานั้นจะเกิดขึ้นภายในสัปดาห์หน้านั่นเพราะพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้กำลังจะปิดตัวลงในสัปดาห์นี้โดยณตอนนี้ทุกอย่างคืบหน้าไปได้ด้วยดีเหลือแค่การเซ็นสัญญาต่อหน้าสาธารณชนและชูเสื้อเท่านั้น ผมยืนยันได้ว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นั้นจะเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนในสัปดาห์หน้าเพราะณตอนนี้ผมได้ข้อมูลมาแล้วว่าคาร์ลอสแม็กอาลิสเตอร์ซึ่งเป็นพ่อของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นั้นได้จองตั๋วเครื่องบิน flight ที่จะเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษในสัปดาห์หน้าซึ่งถ้านำเรื่องราวมาปะติดปะต่อกันว่าไบรตันจะยินยอมให้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ย้ายออกจากทีมไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และพ่อของเขากำลังเดินทางมาที่ประเทศอังกฤษในสัปดาห์หน้า และช่วงสัปดาห์หน้านั้นนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็แข่งขันเสร็จสิ้นจนจบฤดูกาลไปแล้วดังนั้นมันจึงชัดเจนว่ากระบวนการการย้ายทีมของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นั้นจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอนนะครับเพราะณตอนนี้ไม่มีอะไรที่จะมาขัดขวางไม่ให้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ย้ายเข้าสู่ทีมลิเวอร์พูลได้อีกต่อไปแล้ว โดยทางด้านของเซราลุยส์โมโรนะครับยังรายงานต่อไปว่ามีคำยืนยันที่ชัดเจนออกมาแล้วว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จะเซ็นสัญญาระยะเวลา ห้า ปีกับลิเวอร์พูลหรือจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด และทางไบรตันก็ได้ทราบถึงข้อเสนอดังกล่าวเรียบร้อยแล้วแต่สำหรับณตอนนี้ดูเหมือนว่ายังไม่มีความชัดเจนเรื่องค่าตัวในการย้ายทีมของนักเตะรายนี้รวมถึงค่าเหนื่อยที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จะได้รับกับทางลิเวอร์พูลเท่าไหร่นั่นก็ยังไม่มีความแน่นอนแต่ก็เชื่อได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะถูกเคลียร์ให้เสร็จสิ้นภายในสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอนนะครับ โดยล่าสุดนะครับทางด้านของฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับก็ได้ออกมายืนยันว่าแม็กอลิสเตอร์เตรียมที่ย้ายไปยังลิเวอร์พูลในเดือนมิถุนายนนี้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์คาดว่าเขาเตรียมที่จะอำลาแฟนบอลสโมสรไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนหลังเกมสุดท้ายที่จะพบกับแอสตันวิลล่าในวันอาทิตย์นี้หลังจากผ่านประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมกับสโมสรตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ โดยเขานะครับเตรียมที่จะอำลาสโมสรในช่วงต้นเดือนมิถุนายนเพื่อไปร่วมทีมทีมชั้นนำอย่างลิเวอร์พูลซึ่งตอนนี้ทุกอย่างเข้าไปใกล้ทุกขณะแล้วกับคำว่าบรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญากันแล้วกำลังรอรายละเอียดขั้นตอนสุดท้ายเพียงเท่านั้นเองนี่คือรายงานจากฟาบริโซโรมาโนล่าสุดนะครับ ก็น่าจะแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่น่าจะพลาดเตรียมเฮได้เลย เดอะไทม์ยืนยันนะครับว่าลิเวอร์พูลเริ่มต้นกระบวนการไล่ล่าตัวโรมิโอลาเวียแบบจริงจังแล้วสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราครับถูกจับตามองว่าทีมของพวกเขานั้นได้เริ่มต้นกระบวนการการย้ายทีมที่จริงจังในดีลของโรมิโอลาเวียมิดฟิลด์อายุน้อยจากเซาท์แฮมป์ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่มีข่าวลือออกมาว่าในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลนั้นได้ให้ทีมงานเฝ้าสังเกตการฟอร์มการเล่นของกองกลางในวัย สิบเก้า ปีรายนี้อย่างใกล้ชิดนะครับและณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าโรมิโอลาเวียจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นตำแหน่งกองกลางที่ทางลิเวอร์พูลนั้นต้องการที่จะได้ตัวเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์โดยรายงานนี้มาจากเดอะไทม์นะครับสื่อที่มีความน่าเชื่อถือระดับโลกก็ได้ออกมายืนยันความชัดเจนว่าในตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้เริ่มต้นดีลการคว้าตัวโรมิโอลาเวียเข้าสู่ทีมแบบจริงจังเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทางลิเวอร์พูลนั้นได้เริ่มต้นดีลการย้ายทีมของนักเตะรายนี้ด้วยการเจรจาพูดคุยกับเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะรายนี้ไปบ้างบางส่วนแล้วและทางลิเวอร์พูลก็เชื่อมั่นว่าถ้าหากทีมของพวกเขานั้นยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปที่เซาท์แฮมป์ตันแล้วแล้วก็ทีมของพวกเขานั้นก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในดีลนี้สูงมากนั่นเพราะณตอนนี้เป็นที่รู้กันดีว่าสโมสรเซาท์แฮมป์ตันนั้นเป็นทีมที่ตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในฤดูกาลนี้และตอนนี้ทีมของพวกเขาก็ไม่มีทางเลือกมากนักสำหรับดีลการย้ายทีมของโรมิโอลาเวียในครั้งนี้และการขายนักเตะออกจากทีมไปเพื่อรับเงินเข้ามาปรับสมดุลทางด้านบัญชีนั้นคือสิ่งที่ทางเซาท์แฮมป์ตันกำลังจะทำและเชื่อได้ว่าจะมีดาวเตะชื่อดังหลายคนทยอยออกจากเซาท์แฮมป์ตันในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยทางเดอะเซนต์เซาท์แฮมป์ตันนะครับที่เพิ่งตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกไปหมาดๆนั้นมองว่าโรมิโอลาเวียนั้นเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของพวกเขา ซึ่งนั่นก็ทำให้ทางเซาท์แฮมป์ตันกำลังมองหาข้อตกลงในจำนวนเงินที่ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์สำหรับการย้ายทีมในครั้งนี้แน่นอนนะครับว่าทางด้านลิเวอร์พูลนั้นมองว่าพวกเขาสามารถคว้าตัวโรมิโอลาเวียเข้าสู่ทีมในราคาที่ถูกกว่านี้เพราะทางเซาท์แฮมป์ตันตกชั้นไปแล้วดังนั้นค่าตัวจำนวน สามสิบ ล้านปอนด์นั้นน่าจะเป็นราคาที่ทางลิเวอร์พูลประเมินเอาไว้ณตอนนี้อีกทั้งณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลก็ไม่ได้มีคู่แข่งสำหรับดีลนี้แต่อย่างใดนั่นเพราะทางด้านของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเพิ่งจะประกาศว่าไม่มีแผนที่จะคว้าตัวโรมิโอลาเวียเข้าสู่ทีมตามที่ตกเป็นข่าวแต่อย่างใดดังนั้นจึงถือได้ว่าลิเวอร์พูลกำลังทางสะดวกสำหรับดีลนี้นะครับดังนั้นจึงถือได้ว่าดีลการย้ายทีมของโรมิโอลาเวียในครั้งนี้ถือเป็นอีกดีลที่น่าสนใจของลิเวอร์พูลและกำลังเป็นกระแสมาแรงแบบสุดๆโดยเชื่อว่าการที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสพลาดคว้าตัวเมสันเมาท์เข้าสู่ทีมนั้นนั่นทำให้ลิเวอร์พูลได้เบนเป้าหมายในการเสริมทัพไปที่โรมิโอลาเวียแบบเต็มตัวแล้วนะครับณตอนนี้และเชื่อได้ว่าดีลนี้มีโอกาสสูงมากพอสมควรเลยที่ลิเวอร์พูลจะสมหวังนะฮะ ข่าวลือทั้งนั้นนักข่าวดังยืนยันไม่มีการติดต่อจากเรอัลมาดริดเรื่องการย้ายทีมของแอนดี้โรเบอร์สันและลิเวอร์พูลจะโง่มากๆถ้าหากปล่อยแอนดี้โรเบอร์สันออกจากทีมไป ไม่เป็นความจริงโรดี้กาเลติสายข่าวที่มีความน่าเชื่อถือนะครับก็ได้ออกมาสรุปข่าวลือที่เชื่อมโยงกับทางด้านของแอนดี้โรเบอร์สัน นั้นว่ากำลังได้รับความสนใจจากทางสโมสรเรอัลมาดริดและกำลังถูกทางเรอัลมาดริดนั้นยื่นข้อเสนอจำนวน สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวแบ็กซ้ายสายบวกรายนี้เข้าไปแทนที่ฟรองเมนดี้แบ็กซ้ายของทีมคนปัจจุบันที่มีการบาดเจ็บรบกวนอยู่ตลอดเวลาจนทำให้ไม่สามารถช่วยเหลือทีมได้มากนักนะครับดังนั้นทางทีมราชันชุดขาวจึงกำลังมองว่าแอนดี้โรเบอร์สันนั้นน่าจะเป็นนักเตะที่สามารถเข้ามาแทนที่ผู้เล่นในตำแหน่งดังกล่าวนี้ได้ โดยทางด้านของรูดี้กาเลติก็ได้มาให้ความชัดเจนกับข่าวดังกล่าวนี้แล้วเมื่อช่วงค่ำคืนที่มันมาว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้และไม่มีทางเลยที่เจอร์เก้นคล็อปจะยอมอนุมัติการปล่อยตัวแอนดี้โรเบอร์สันออกจากทีมไปในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นั่นเพราะกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์รายนี้เป็นนักเตะแกนหลักของลิเวอร์พูลมาโดยตลอดและเป็นนักเตะคนสำคัญที่ทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นหวงแหนเป็นอย่างมากดังนั้นการที่มีข่าวว่าเรอัลมาดริดจะเข้ามาเซ็นสัญญากับแอนดี้โรเบอร์สันไปร่วมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นั้นมันจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อีกทั้งกับข่าวที่ออกมาว่าแอนดี้โรเบอร์สันนั้นมีค่าตัวในการย้ายทีมอยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์นั้นตัวผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่ตลกมากๆนั่นเพราะหากมีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงๆแล้วแล้วก็ค่าตัวของโรเบอร์สันนั้นไม่ควรจะมีแค่นี้ซึ่งผมมองว่าค่าตัวจำนวน หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์นั้นน่าจะสมเหตุสมผลมากกว่านั่นเพราะทางด้านของแอนดี้โรเบอร์สันนั้นถูกมองว่าเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายระดับโลกดังนั้นการที่เรอัลมาดริดจะยื่นข้อเสนอเพียงเล็กน้อยแค่ สี่สิบ ล้านปอนด์ให้กับทางลิเวอร์พูลพิจารณานั้นถือได้ว่ากำลังหยามกันชัดๆโดยหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับลิเวอร์พูลจะมีการซื้อตัวผู้เล่นเข้ามาใหม่เข้าสู่ทีมหลายคนซึ่งแน่นอนว่าการเสริมทัพครั้งใหญ่นี้ทางด้านเจอร์เก้นคล็อปหวังว่าลิเวอร์พูลจะกลับกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งและเป็นทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์อีกครั้งในฤดูกาลหน้าซึ่งแน่นอนว่าลิเวอร์พูลที่ต้องการเสริมทัพผู้เล่นคนใหม่เพื่อให้ทีมแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนั้นไม่มีทางเลยที่พวกเขาจะยอมปล่อยตัวหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดออกจากทีมไป และการปล่อยตัวแอนดี้โรเบร์ตสันออกจากทีมไปนั้น ตัวผมก็มองว่าเป็นการตัดสินใจที่โง่เขลามากๆ เพราะลิเวอร์พูลกำลังจะกลับมาเป็นทีมที่ดีที่สุดอีกครั้งในฤดูกาลหน้า เจอร์เก้นคล็อปยืนยันแล้วว่ามีความเป็นไปได้ที่ฟาบิโอ คาร์วัลโญจะถูกปล่อยออกจากทีมแบบยืมตัวในฤดูกาลหน้า มันชัดเจนว่านี่ไม่ใช่ฤดูกาลที่ดีที่สุดในอาชีพของฟาบิโอ คาร์วัลโญแต่ก็อาจเป็นฤดูกาลที่สำคัญที่สุดของเขา ไม่มีใครทำให้ผมประทับใจได้มากไปกว่าฟาบิโอ คาร์วัลโญความมุ่งมั่นในการทำงานของเขาในการฝึกซ้อมจะทำให้เขามีอาชีพที่ยอดเยี่ยมในอนาคตข้างหน้านี้ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่คาร์วัลโญจะถูกปล่อยยืมตัวในฤดูกาลหน้าไม่มีนักเตะคนไหนที่ทำให้ผมประทับใจได้มากไปกว่าเขาฟาบิโอคือเด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์มากมีความฝันที่ยิ่งใหญ่แต่มันก็ไม่ได้ผลสำหรับเขาที่นี่ณเวลานี้ดังนั้นก็ต้องปล่อยให้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วค่อยกลับมาใหม่ แฟนหงส์สบายใจได้เจอร์เก้นคล็อปการันตีซาลาห์ไม่ทิ้งลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน แฟนหงส์ใจชื้น เล่นถ้วยยูโรปาลีกแล้วไงเจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลคอนเฟิร์มโมฮาเหม็ดซาลาห์ดาวยิงคนเก่งไม่อำลาถิ่นแอนฟิลด์อย่างแน่นอนแต่ระบุใครอยากย้ายก็เชิญตามสบายแถมจะขับรถไปส่งให้อีกด้วยเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยืนยันว่าโมฮาเหม็ดซาลาห์ปีกจอมถล่มประตูคนสำคัญจะไม่ย้ายไปไหนอย่างแน่นอนถึงแม้ฤดูกาลหน้าหงส์แดงจะไม่เล่นในถ้วยใบใหญ่สุดของยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ตามชัยชนะเหนือเชลซี สี่หนึ่ง ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ห้า พฤษภาคมทำให้ปีศาจแดงการันตีท็อปโฟร์พร้อมขอตัวไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าเช่นเดียวกับแมนเชสเตอร์อาร์เซนอลและนิวคาสเซิลส่วนลิเวอร์พูลก็ได้จบแค่อันดับที่ห้าเท่านั้น และจบเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดซาลาห์ได้ทวีตแสดงความผิดหวังในทันทีกับการที่ลิเวอร์พูลต้องไปเล่นในถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาลหน้าจนแฟนๆหงส์แดงมั่นใจว่ายอดดาวยิงทีมชาติอียิปต์ในวัย สามสิบ ปีอาจจะไม่อยากอยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์อีกต่อไป แต่ล่าสุดนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาเจอร์เก้นคล็อปได้พูดถึงประเด็นนี้เรียบร้อย ผมได้ยินเรื่องที่เขาเขียนไว้ในทวิตเตอร์แล้วซึ่งก็ไม่ได้เห็นว่ามันจะเป็นไปในทิศทางนั้นเลยก็คือซาลาห์อยากย้ายทีมยอดกุนซือชาวเยอรมันในวัย ห้าสิบห้า ปีกล่าวโมรักที่นี่และโมก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมในฤดูกาลนี้เขาแค่ขอโทษสิ่งที่เราทำไม่ใช่ขอโทษสิ่งที่คนอื่นทำถ้าผู้เล่นคนไหนเข้ามาหาผมแล้วบอกว่าโอ้เราไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกงั้นผมไปละผมก็จะขับรถพาเขาไปสโมสรอื่นในทันทีเอากุญแจมาเข้าไปในโรงรถแล้วนายอยากไปไหนล่ะผมจะพาไปเองซึ่งเรื่องแบบนี้ก็ไม่ใช่กรณีของโมอย่างแน่นอน ทั้งนี้ลิเวอร์พูลจะลงเตะเกมพรีเมียร์ลีกนัดปิดฤดูกาลในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ด้วยการออกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันทีมอันดับสุดท้ายของตารางที่ตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจอร์เก้นคล็อปพร้อมส่งดาวินโป่งทิ้งทวนนักบุญ ดาวินนูเนียสกองหน้าตัวตึงค่ายลิเวอร์พูลครับลุ้นลงตัวจริงเกมส่งท้ายซีซั่นในเกมเยือนเซาท์แฮมป์ตันในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ เมื่อกลับมาฟิตสมบูรณ์ตามปากคำผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปแต่รายของอิบราฮิมโกนเต้และแอนดรูโรเบอร์สันขอเช็คร่างกายอีกทีดาวินนะครับหายหน้าหายตาไปสองเกมจากการใช้งาน เนื่องจากเขาบาดเจ็บหัวแม่เท้ากระทั่งซ้อมเต็มรูปแบบแล้วตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาพร้อมเป็นทางเลือกลาตะข่ายอย่างเซนส์แมรี่ส่วนโกเตเต้ป่วยโรเบอร์สันคนขันเหียบค่อยลุ้นหน้างานนูเยสซ้อมมือพฤหัสได้เต็มรูปแบบกุนซือเยอรมันเปิดปากอีบูป่วยเมื่อวานโรเบอร์สันรู้สึกเจ็บคนขันหีบเมื่อวันพฤหัสบดีเช่นเดียวกันเขาต้องสแกนความเสียหายว่าจะไม่เป็นอะไรแต่ทางเราก็ต้องรอดูอาการว่าเขาจะรับมือไหวไหม กลุ่มแข้งเลี่ยงยาวก็ยังพลาดลงสนามนั้นมันชัดเจนส่วนที่เหลืออยู่ก็คงจะราบรื่น ชัดเจนเจอร์เก้นคล็อปขอเชียร์ดอร์ทมุนด์ชิงแชมป์บุนเดสลีกา ประกาศชัด เลือดเสือเหลืองเข้มข้นเจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลประกาศชัดนะครับพร้อมเชียร์สโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สอยแชมป์บุนเดสลีกาในวันเสาร์นี้พร้อมระบุไม่สนุกแน่ๆหากไบเยิร์นมิวนิกได้แชมป์อีกเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยืนยันนะครับว่าตนพร้อมเอาใจช่วยสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับต้นสังกัดเก่าคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม โดยเสือเหลืองจะลงเตะเกมตัดสินแชมป์กับไมนซ์ศูนย์ห้าในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันสัปดาห์สุดท้ายค่ำคืนวันเสาร์นี้ถือเป็นสัปดาห์ตัดสินแชมป์ด้วยหากดอร์ทมุนด์ทีมจ่าฝูงมีคิวเปิดบ้านดวลกับไมนซ์ศูนย์ห้าส่วนไบเยิร์นมิวนิกทีมอันดับที่สองที่มีคะแนนตามหลังสองแต้มจะบุกไปเยือน เอฟ ซี โคโลนซึ่งเสือเหลืองจะได้แชมป์ลีกมาครอบครองเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ซีซั่น สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ในทันทีโดยไม่ต้องลุ้นผลของเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกหากคว้าชัยชนะได้สำเร็จนะครับ ผมยังไม่ตายนะผมยังมีชีวิตอยู่แน่นอนผมติดตามอยู่แล้วยอดกุนซือเลือดเบียร์ในวัย ห้าสิบห้า ปีซึ่งเคยคุมบริษัทมนช่วงปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบห้า ก็กล่าวหลังถูกถามว่าเขากำลังติดตามสถานการณ์การลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันหรือไม่ผมสามารถพูดได้เลยว่าผมคงมีความสุขไม่น้อยหากดอร์ทมุนด์เอาชนะไมนซ์ศูนย์ห้าได้ใช่ผมหวังเห็นดอร์ทมุนด์เป็นแชมป์ผมคิดว่ามันนานมามากพอแล้วจากแชมป์ครั้งล่าสุดผมรู้จักเอดินเทซิตกุนซือของดอร์ทมุนด์เป็นอย่างดีและผมรู้จักหลายคนที่ดอร์ทมุนด์เราติดต่อกันตลอดและตอนนี้เราก็ยังติดต่อกัน ผมรู้ดีว่ามันมีความหมายมากแค่ไหนต่อเมืองนี้และหลายๆอย่างโดยรวมส่วนกับไบเยิร์นมิวนิกผมมองแตกต่างออกไปแต่มันไม่ใช่เรื่องสนุกเลยหากทีมเดินหน้าได้แชมป์ตลอดเราทุกคนต่างก็รู้ดีว่าบาเยิร์นจะกลับมาแน่ๆในฤดูกาลหน้าดังนั้นเมื่อมีโอกาสแบบนี้ดอร์ทมุนด์จำเป็นจะต้องทำให้ได้ตอนนี้แชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันสองครั้งหลังสุดของดอร์ทมุนด์มันเกิดขึ้นในยุคที่เจอร์เก้นคล็อปคุมทีมในซีซั่น สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด และ สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง นะฮะโอ้โห ทำใจนานแล้วเจอร์เก้นคล็อปเผยยูโรปาลีกจะเป็นรายการของลิเวอร์พูลหลังวืดไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเปิดคำพูดของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปนะครับที่ทำใจล่วงหน้าที่ไปลุยยูโรปาลีกก่อนแมนยูดับฝันไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังจบที่ห้าในศึกพรีเมียร์ลีก ย้อนคำพูดของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนะครับที่ยอมรับชะตากรรมล่วงหน้าว่าจะต้องไปลุยศึกยูโรปาลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ หลังจบเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งทำได้แค่เสมอกับอาร์เซนอล หนึ่งหนึ่ง ก่อนที่แมนเชสเตอร์จะชิงตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใบสุดท้ายด้วยการถล่มเชลซี สี่หนึ่ง เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ทำให้แมนยูนะครับเพิ่มไปเป็น เจ็ดสิบสอง คะแนนขึ้นไปอยู่อันดับที่สามหนีลิเวอร์พูลอันดับที่ห้าเพิ่มไปเป็นหกแต้มในขณะที่เหลือเพียงนัดปิดฤดูกาลโดยหงแดงแซงไม่ทันแน่นอนแล้วและจะอดไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกในรอบหกปีนับตั้งแต่ที่ไม่ได้ไปเล่นในถ้วยยุโรปทุกรายการเมื่อฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด หลังจากจบอันดับที่แปดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษปี สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก ทั้งนี้เจนคล็อปได้พูดถึงลิเวอร์พูลที่เตรียมตัวเตรียมใจไปเล่นในศึกยูโรปาลีกแทนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าผ่านทาง บี บี ซี Sport ว่าเราจะทำให้ยูโรปาลีกเป็นรายการของเราผมไม่ได้ใจสลายขนาดนั้นการที่เราคว้าโควต้าไปยูโรปาลีกในนั้นเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อสำหรับทุกทีมที่อยู่รอบตัวเรามันเป็นเรื่องยากจริงๆและเราก็ทำมันได้นั่นเป็นสิ่งที่ดี มันเป็นเวลานานแล้วที่เราไม่ได้ยินแม้แต่เสียงเพลงของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นคือสิ่งที่อยู่ไกลออกไปจากเราส่วนยูโรปาลีกก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่ดีมากเรามาดูกันว่าเราจะทำอะไรบ้าง ลือสนั่นดีแคนไรเลือกทีมใหม่แล้วหากอำลาเวสต์แฮมซัมเมอร์นี้ดีแคนไรมิดฟิลด์ของเวสต์แฮมยูไนเต็ดตกเป็นข่าวลือว่าเลือกสโมสรใหม่แล้วหากต้องย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เดอะมิเรอร์นะครับสื่อชื่อดังของอังกฤษตีข่าวว่าดีแคนไรซ์กองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดตัดสินใจแล้วจะไปร่วมทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลหากอำลาถิ่นขุนค้อนเวสต์แฮมในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับดีแคนไรซ์โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมีส่วนสำคัญในการช่วยกับเวสต์แฮมเข้ารอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีกคอนเฟอเรนซ์ลีกในฤดูกาลนี้ส่วนในลีกก็ทำผลงานอย่างคงเส้นคงวาจนทำให้ได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลอย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดสื่อชื่อดังในแดนผู้ดีรู้ว่าดีแคนไรซ์ต้องการไปร่วมทีมอาร์เซนอลเท่านั้นซึ่งเชื่อกันว่าค่าตัวของดีแคนไรซ์นั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ล้านปอนด์โดยทางอาร์เซนอลหวังดึงดีแคนไรซ์มาแทนที่กรานิต ซาก้าที่สอแววย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ ก็แน่นอนนะครับก็อยากจะไปอาร์เซนอลนะครับไม่ใช่ลิเวอร์พูลของเราไม่เป็นไรนะครับเรากำลังจะคว้าตัวแม็กอลิสเตอร์ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ